สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อาจารย์สมชาย มีการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้ชม มาให้เป็น กำลังใจ ในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในยามที่ พวกเราต้อง ต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมทุกๆอย่าง นะครับ ตอนนี้บ้านอาจารย์ก็ฝนกำลัง แลเหมือนจะมืดๆครับครึ้มๆโอ้น่ะเมฆมาอีกแล้ว นะครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศต้นไม้นะไม่ได้ให้เพื่อนบรรยากาศต้นไม้ แต่กำลังจะ นำเสนออีกอย่างหนึ่งที่ท่านที่อาจารย์ได้ ทำนะครับ อันนี้คือกล้วยนะกล้วยที่เราได้ เราได้เอามาจากป่า อาพอมาวางไว้เสร็จปุ๊บก็มีนกหนูมาแทะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เราก็จะไม่กินคนเดียว นะครับเพื่อนๆเราก็จะไม่กินคนเดียวเราก็จะแบ่งปัน นะครับแบ่งปันเอาวางไว้ตรงนี้เลย นะครับ ถ้าเรา พวกนกพวกหนูพวกนี่เห็นไหมฮะ เขาก็จะมาแทะ แบ่งปันกันไปในยามที่ ฉันลำบากแกก็จะต้องลำบากเวลาที่ฉันมีอะไรฉันก็จะแบ่งปันพวก พวกเธอมานะ เอาแบ่งปันกันครับสังคมแบ่งปันทำแล้วก็มีความสุข ก็ให้ทำ นะครับก็ ทุกคน ต้องอาศัยพึ่งพากันแล้วก็จะต้องผ่านพ้นไปให้ได้ทุกคน นะครับเอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ